กอล์ฟการกุศลครั้งนี้นะครับ ขับเคลื่อนมาใกล้ๆแล้วครับ ตอนนี้ก็เกิน 90% ไปแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวคือเหลือวันแข่งขันวันที่ 25 นี้นะครับ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ในภาพรวมนะครับที่ทางสมาคมน้องๆผู้สื่อข่าวของเราได้จัดขึ้น แล้วก็ท่านก็มีส่วนในการที่จะให้คำปรึกษาหลายๆอย่างด้วยนะครับกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าครับ
แล้วก็ท่านนายกสมาคม นะครับ ก็สืบเนื่องจากว่า ทางสมาคมเนี่ย นะครับได้มาปรึกษาผมนะครับว่า จะต้อง มีงบประมาณมีงบดุลอะไรต่างๆนะครับ ปีผมก็ได้เงิน 6-7 แสน 8 แสนบ้าง นะครับ <coughs> หากค่าใช้จ่ายก็เหลือประมาณ 6 แสน 7 แสน นะครับก็อาศัยพี่น้อง ซื้อเต็มใจ นะครับเงินส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเอามา ทำกิจกรรมแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันนี้นะครับ ในภาพรวมของสมาคมในอำเภอ นะครับผมก็ได้นำให้ทาง ชมรมเราเนี่ยสมาคมนักข่าวเราเนี่ยว่าจัดกอล์ฟดีไหม นะครับเหตุที่ว่าแนะนำให้จัดกอล์ฟเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเชียงใหม่ลำพูนเราเนี่ย นะครับเรามีสนามกอล์ฟมากมาย นะครับ16 สนาม นะครับช่วงไฮเนี่ยท่านรู้ไหมว่า ฟรีเฉลี่ยละ 2,500 เนี่ยนะครับค่ากินค่าอยู่อะไรต่างๆเนี่ยรายได้เข้าเนี่ยของนักกอล์ฟจริงๆและหลังจากช่วงไฮหากันยาเนี่ย 5-6 เดือนเนี่ยสนามกอล์ฟก็จะว่างนะครับนักกอล์ฟจากต่างตีกอล์ฟของพวกเราชาวเชียงใหม่บ้างลำพูนบ้างเชียงรายบ้างอะไรต่างๆอย่างน้อยเราก็ช่วยสนามกอล์ฟนะครับว่าให้นักกอล์ฟในพื้นที่เรามาตีมีอีเวนต์ต่างๆผมก็จัดนะครับอย่างเช่นผมเป็นที่ปรึกษากอล์ฟฝางก็จัด เป็นอีเวนต์นะครับ ชมรอบกันอย่างเงี้ยก็เป็นการกระจายรายได้ และที่สำคัญเนี่ยเมื่อสื่อเราเนี่ยโปรโมทสนามกอล์ฟ นะครับ <coughs> นักกอล์ฟก็จะมีคนที่ตีกอล์ฟอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีใจมาตีกอล์ฟ นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าการจัดกอล์ฟครั้งนี้เนี่ยเป็นกอล์ฟการกุศล นะครับสื่อเราเนี่ยนะครับเราช่วยเหลือประชาสัมพันธ์ทุกเรื่องนะครับทุกด้าน นะครับทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงสิ่งแวดล้อมของจังหวัดเชียงใหม่สื่อเราเนี่ยช่วยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในการจัดกอล์ฟครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่คิดว่าทุกคนเต็มใจ นะครับที่จะช่วยเหลือและจะมาตีกัน นะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวทางรายละเอียดทางสมาคมเขาก็คงจะ แถลงว่าเราไปทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของ การจัดกอล์ฟครั้งนี้และก็ที่
วิทยุทีวีออนไลน์รวมทั้งหนังสือพิมพ์ที่ออกเป็นระยะ ก่อตั้งและจดทะเบียน มีผล 26 ธันวาคม 2566 ครับ เรากำหนด วัตถุประสงค์ของสมาคมไว้อยู่ 9 ข้อ ตั้งแต่ สมาชิกสมาคมนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและสังคมนะครับ งานนี้ก็ไปนำเรียนท่านรองตอนนี้ตั้งสมาคมเสร็จ ยังมีสักบาทเลย วัตถุประสงค์9ข้อจะเดินกันยังไงจะไปต่อยังไงฮะโดยเฉพาะเรื่องที่เรา กำหนดไว้สำคัญว่าไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องสื่อในส่วนของสมาคมที่จะสื่อออกไปนะรวมถึงสวัสดิการต่างๆท่านรองบอกจัดกอล์ฟ แข่งกอล์ฟท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน เป็นใบแรกของ ท่านที่มอบให้กับ สมาคมหรือองค์กรเพื่อมาดำเนินการใน แข่งขันกอล์ฟ ก็ผ่านทางผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณพี่หนุ่ยขอบคุณพี่หนุ่ยที่เป็นผู้ประสาน ก็ไม่ใช่มีแต่เฉพาะของถ้วยรางวัลของ พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับไฟเอเราได้รับเกียรติจาก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ไฟบีนะครับได้จากท่านแม่ทัพภาค 3ไฟซี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ไฟดีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และไฟเลดี้ได้จากรองนายกองค์การบริหารจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ส่วนบูบี้ใบเล็กเนี่ยครับ นี่เป็นของสมาคมที่จะให้นะครับ กำหนดการแข่งขันก็วันเสาร์ที่ 25 คุยกับทางก็มาจบที่ตอนแรกก็ คัดมาหลายสนามกันแต่ก็มาจบที่กษัตริย์ที่ กรีนวัลเล่นะสมิธกรีนวัลเล่ ไปรอดได้ไง นะครับ ก็ ตอนนี้เหลืออีกไม่มากนะครับเหลืออีกไม่มากละที่ จะ ทีนี้ตามเป้าที่ทั้งท่านรองทั้งพี่โกแล้วก็ทีมงานตั้งไว้นะครับ ก็ รอบสนามพอดีนะครับตอนนี้ใกล้ใกล้มากแล้วเหลือไม่กี่ทีมก็ในเบื้องต้นผมขอแค่นี้ก่อนครับ
ครับ ยินดีและเป็นความโชคดีของทางสมาคมด้วย ไม่กี่เดือนตั้งไม่กี่เดือนเองนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ นั่งข้างในนี้ด้วยนะครับ ก็แต่นะครับภารกิจครั้งนี้วันที่ 25 เนี่ย ผลจะเป็นอย่างไรรูปแบบการตัดสินเป็นแบบไหนนะครับ อยู่ที่ปลายปากกาคนนี้เหมือนกันนะครับสำคัญนะครับ คือพี่สิริพงศ์วัฒนไพบูลย์นะครับเป็นพี่ใหญ่ของเราด้วยนะครับ เป็นผู้ตัดสินในแมตช์นี้ครับกราบเรียนเชิญเลยครับ
และก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับจริงๆผมก็เป็นสื่อบ้างคือตอนนี้ผมเป็นผู้ตัดสินของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เดินสายตัดสินไป ทั่วประเทศนะครับยกเว้นเชียงใหม่ <laughs> ก็ พอได้ทราบข่าวว่าทางสมาคมเนี่ยจะจัดกอล์ฟนะครับว่าท่านรองผู้ว่าได้ให้คำแนะนำกับนายกสมาคมแล้วนายกสมาคมก็มาปรึกษาที่ผมว่าไม่เป็นไรผมยินดีนะครับที่จะช่วยพี่ๆน้องๆในเรื่องสื่อ ของสื่อทุกคนนะครับในการที่จะจัดหารายได้เอาความรู้ที่ผมมีนิดๆหน่อยๆแหละนะครับมา ช่วยเหลือกัน นะครับดังนั้นในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็จะ มี การตัดสิน ด้วยกติกา นะครับใช้กติกาของ Stableford กับ 36 System มาผสมกันนะครับซึ่งคนที่เล่นกอล์ฟก็จะเข้าใจอยู่นะครับเพื่อที่จะให้นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ย ได้แข่งขันกันอย่างยุติธรรม นะครับมันจะมีวิธีการในการคิดคะแนนว่าใครที่เก่งควรจะอยู่ flight ไหนใครที่ไม่ค่อยเก่งก็อยู่อีก flight หนึ่งนะครับมันจะมีวิธีการคิดคะแนนเพื่อจะได้เล่นสนุก แล้วก็คนที่เล่นไม่เก่งก็ยังพอที่จะมีได้รางวัลอยู่ บางคนบอกให้สู้คนเก่งไม่ได้มันก็จะมีรางวัลคนที่ไม่เก่งอยู่นั้นเราจะแบ่งเป็น flight A flight B flight C flight D แล้วก็ flight lady นะ lady ก็เป็นผู้หญิง ก็ใช้แฮนดิแคปตั้งแต่0ถึง36เลยเพราะผู้หญิงจะไม่เยอะนะครับเขาจะรู้ ฝีมือกันอยู่นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องแฮนดิแคปแต่ว่า flight A B C D เนี่ยมันก็จะแบ่งกันสำหรับคนที่เล่นเก่งก็อยู่ flight A นะครับลองมา flight B flight C และ flight D ก็คือประมาณ หัดเล่นกันใหม่ๆหรือว่าเล่นอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยมาเล่นเนี่ยนะครับเขาก็ยังพอมีถ้วย กลับไปให้คนที่บ้านได้ชื่นชมอยู่ นะครับดังนั้นวิธีการแข่งขันก็เพื่อที่จะให้ คนเล่นได้สนุกนะครับแล้วก็อยู่ในกติกาที่ไม่เอาเปรียบกันคือทุกคนก็เสมอภาคกันนะครับจะมีวิธีการคิดซึ่งผมเองก็จะใช้ความรู้ตรงนี้แหละนะครับมาช่วยในการตัดสินแล้วก็มีถ้วย overall low gross นี่ก็คือคนที่เก่งที่สุด ในการเล่นครั้งนี้โดยไม่มีแฮนดิแคปหรือแต้มต่อนะครับแฮนดิแคปนี่คือแต้มต่อ คือคนที่ตีดีที่สุดในวันนั้นเนี่ยก็จะได้ถ้วยของท่านนายกรัฐมนตรีไปซึ่ง อย่างที่ท่านนายกบอกนะครับเป็นถ้วยแรก ของนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับที่มอบให้กับ สมาคมกอล์ฟ หรือสมาคมอะไรในประเทศเนี่ยเราได้มาเป็นคนแรกเลยสมาคมแรกก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทางสมาคมนักข่าวเชียงใหม่ นะครับที่จัดงานครั้งแรก ซึ่งผมก็ยินดีนะครับในการที่จะช่วย ทางสมาคมนะครับเพื่อที่จะได้ทำประโยชน์ทั้งหมดนะครับขอบคุณครับ
ที่มาจัดในรายการนี้ครับกราบเรียนเชิญเลยครับ
กับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ ท่านผู้บริหารสมาคมทุกท่าน แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นเกียรตินะครับของสนามกอล์ฟซัมมิทกรีนวัลเล่ ที่ได้มีโอกาส ต้อนรับนักกอล์ฟที่เป็นพี่น้องสื่อมวลชนนะแล้วก็พี่น้องในเครือข่ายต่างๆนะต้องว่าเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ที่จัดเป็นครั้งแรกเป็นปฐมฤกษ์นะแล้วก็ที่คุยกับทางคณะกรรมการผู้จัดคืออยากให้มีการจัดทุกๆปีนะครับเพื่อให้สามารถระดมทุนจัดกิจกรรมเพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของสมาคมนะข้อแรกเลยนะครับที่ได้ยินก็คือ จัดสวัสดิการให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตรงนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าถ้าขาดพี่น้องสื่อมวลชนนะครับนะ กลไกของจังหวัดนะครับผมว่าจะขาดหายไปนะการที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะธุรกิจกีฬาและสุขภาพนะซึ่งสนามกอล์ฟก็อยู่ตรงนั้นนะ ทำให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดหมายของกีฬากอล์ฟของนักกอล์ฟทั่วโลกนะอันนี้สำคัญเลยนะครับนะ เรามี 15-16 สนามในเชียงใหม่นะแล้วก็เราสามารถทำเงินได้มากกว่า 5-6 พันล้านต่อปีนะครับนะตรงนี้ครับมันไปกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอย่างเป็นอย่างมากนะแต่ถึงแม้เรามีของดีแต่ขาดสื่อมวลชนที่จะประชาสัมพันธ์ข้อดีตรงนี้ออกไปนะเราก็เหมือนแบบไม่มีของดีในมือนะครับนะเพราะฉะนั้นกลับมาที่สนามนะครับนะตอนนี้ถ้าเข้าไปดูสนามนะครับนะสนามกอล์ฟซัมมิทกรีนวัลเล่นะครับมีการพัฒนามีการลงทุนตลอดนะอายุของสนามที่นี่ 30 ปีนะ เหตุผลหลักๆที่นักกอล์ฟทั่วโลกมาที่สนามกอล์ฟซัมมิทกรีนวัลเล่คือ layout ที่ดีนะครับถ้าไปถามนักกอล์ฟนะมาที่นี่คือ มันได้มาตรฐานสากลนะครับนะ ลองนึกดูว่าสนามกอล์ฟที่สร้างมา 30 ปี ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่นะเราอยู่อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะ แต่หลังจากนั้นนะครับมันก็มีการทนุบำรุงอะไรต่างๆนะปีนี้นะครับนะเราปรับปรุงเพิ่มหลายอย่างนะอย่างแรกเลยคือเราเปลี่ยนกรีนใหม่เลยครับ เดือนตุลาคมนะครับสิ่งที่นักกอล์ฟจากทั่วโลกมาจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากนะ เราจะมีหญ้าบนกรีนใหม่นะครับ ครึ่งหนึ่งปีนี้เราเปลี่ยนครึ่งสนามนะครับปีหน้าก็จะเป็นอีกครึ่งสนามนะภายใน2ปีนะครับนะกรีนใหม่ กริบเลยนะครับอันนี้สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าได้นะครับนะเราต้องการยกระดับของสนามเราเนี้ยเป็นสนามอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วก็เป็นหนึ่งที่อยู่ในแผนที่กีฬากอล์ฟของโลกนะครับ อันนี้ครับเรามีไฟไนท์กอล์ฟครบ18หลุม มาตรฐานอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับนะเราใช้มาตรฐานของไฟ LED นะถ้านักกอล์ฟที่มาเล่นกลางวันเนี้ยพอไปเล่นกลางคืนก็จะเห็นความแตกต่างนะว่าแสงเนี้ยมันนวลตา มันไม่แยงตานะครับนะแล้วก็นักกอล์ฟก็จะเป็นที่รู้กันเลยนะครับ ถ้า สนามกอล์ฟที่ติดไฟ night golf ไม่ได้มาตรฐานเนี้ยมันจะมีเงา มีอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะ พอมาเล่นที่นี่นะครับนะปัญหาตรงนี้จะไม่มีนะครับนะ เรื่องที่3นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมของสนามกอล์ฟเราเหมือนกันคือ เรา มีระบบ นำทางบนสนามกอล์ฟนะครับนะเราใช้ระบบนี้ของ Smart Score เป็นเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีนะหมายความว่านักกอล์ฟที่มาแข่งขันในวันที่ 25 ที่ถึงเนี่ยครับนะรถกอล์ฟทุกคัน จะมีจอ แท็บเล็ตอยู่บนเครื่อง บนรถกอล์ฟทุกคันนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าคะแนนที่เราเก็บตรงนั้นนะครับก็จะบันทึกอยู่ในบนจอเลยทุกอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะครับนะเพราะนั้นคือนวัตกรรมที่เราทำให้สนามกอล์ฟของเชียงใหม่นะครับนะอยู่ใน list อันดับต้นๆของสนามกอล์ฟที่นักกอล์ฟจากต่างประเทศเข้ามานะแล้วที่เป็นนวัตกรรมล่าสุดเหมือนกันนะครับนะ เชียงใหม่นะครับเราอาจจะมีนักกอล์ฟน้อยหน่อยนะ เราต้องการสร้างประชากรกอล์ฟที่มีคุณภาพนะ หมายความว่าเมื่อกี้นะฟังที่ปรึกษาไปนะครับนะ ทำไมเราต้องแข่งขันกับเรื่องของมาตรฐานนะเพราะว่า กีฬากอล์ฟนะเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะไม่ใช่ใครก็ได้ที่มาตีกอล์ฟนะ ถ้าเป็นนักกอล์ฟเชียงใหม่แล้วไปตีต่างประเทศแล้วโอ้นั้นหมายความว่าเราแบบ ไม่ผ่านระบบการฝึกอบรมที่ดีนะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เป็นนวัตกรรมของสนามกอล์ฟที่นี่ก็คือ เราสร้าง Golf Academy ขึ้นมาครับเพื่อ ฝึกฝนนักกอล์ฟที่เป็นมืออาชีพนะ ช่วงนี้นะครับเราเห็นว่ามีน้องๆเยาวชนของเราหลายคนนะครับที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะ น้องๆเหล่านี้นะครับก็เป็นผลผลิตที่มาจากสนามกอล์ฟเชียงใหม่เหมือนกัน ซึ่งสนามซัมมิตกรีนวัลเล่นะครับก็มีส่วนในการฟูมฟัก มีส่วนในการฝึกฝนน้องๆนี้นะขึ้นมาอยู่ในระดับโลกนะตอนนี้ครับเราซีเรียสแล้วครับนะเราร่วมมือกับหลาย ๆ สมาคมหลาย ๆ ชมรมแล้วก็โปรหลาย ๆ คนนะครับนะที่จะมาจัดระบบการฝึกสอนนักกอล์ฟของเราเนี้ยให้อยู่ระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะนอกจากนั้นนะครับ เรายังมีหลักสูตรหรือว่ามีโปรแกรมที่เรียกว่าช่วยหาทุนการศึกษาให้กับนักกอล์ฟ น้องๆนักกอล์ฟเยาวชนนะครับถ้ามาเรียนที่นี่นะครับนะเราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ บริษัทในต่างประเทศในอเมริกานะครับนะเราจะช่วยหาทุนการศึกษาให้น้องๆพวกนี้นะครับที่มีทักษะมีความสามารถมีพรสวรรค์ทางด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬากอล์ฟนะครับ
เก่าครับ โอเคหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค